ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
น้องต้องยืนก่อนนะคะอย่าเพิ่งลากโอเคน้องต้องยืนก่อนหนึ่งสอง อยู่
ยืนล่ะ
มายืนที่ละเดี๋ยว
เกียวลุกขึ้นครับ
ยืนทำไมล่ะ
อ๋อ
โอ๊ย
อ่ะยืนลูกยืนยืน
ยืนดิ
พี่น้อง
เออที่น้องจับเลย น้องจับขึ้น ไม่ขึ้นเหรอ
น้องเดินเหรอลูก
ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
น้องเพิ่งตื่น
สอง
น้องไม่นอนแล้ว
หนึ่งสอง
น้องว่างนอนน้องเพิ่งตื่น
ให้น้องยืนก่อนค่ะ
ขึ้นเหรอ
น้องยืนได้ก่อนอ่ะหนึ่งสองสาม
ว่าไม่ได้เหรอ ไม่ไม่ฮะ คนเก่ง คนเก่ง คนเก่งนะ มาค้านะค้ามาหาพี่เลย ข้าอยู่ในเต็นท์นะ
คานไปสิคะ เสียเสียคานไปหาเจ้เร็วเร็ว เอาไป
ไม่แม่นะ
บอกกันก็ได้
แต่ เออ ไม่ไม่ไงพี่เป็ดพักหานะ ไปเลย เขาดูดูดูดิ
ปวดเหี่ยวดูเกิด
มันเป็นเบาหวานเหรอ
โอ้
ไปเร็ว
เออถ้าเป็นเบาหวานสีเหี่ยวดูอะ
เนี่ย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ